Grow a Garden อัปเดตใหม่เลยฮะท่านผู้ชมตอนนี้ครับเขามีอีเวนต์ใหม่เข้ามาฮะก็คืออีเวนต์ Moon นั่นเองอ่าหรือว่า เป็นตอนกลางคืนนะฮะใน map Grow a Garden นะฮะซึ่งปกติจะมีแต่ตอนเช้าใช่ไหมอันนี้เขาอัปเดตมาเป็นตอนกลางคืนด้วยนะซึ่งเขาจะมีเวลาบอกด้วยครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะมันก็จะเป็น Moon นะฮะหรือว่าตอนกลางคืนนั่นเองฮะแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยจะอยู่ประมาณสิบนาทีนะอ่าซึ่งวิธีการทำ quest ของไอ้เจ้านกฮูกตัวนี้นะครับเขาให้เราเนี่ยไปหาผลไม้นะครับผมที่ติดสถานะ Moonlit นะฮะอ่าซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ นะครับผมซึ่งผมมีอยู่กี่อันไม่รู้ครับแต่ว่าเยอะมากๆครับสถานะ Moonlit ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งสถานะ Moonlit หายังไงนะครับผมมันก็จะสุ่มนะฮะผมบอกเลยว่ามันก็จะสุ่มหาตามผลของเรานะครับผมอ่านี่ฮะจะสุ่มไปเรื่อยนะครับผมเมื่อถึงตอนกลางคืนเมื่อไหร่แล้วก็มันก็จะสุ่ม ผลไปเรื่อยเลยนะครับตั้งแต่คืนแรกยันถึงจนแบบคืนหายไปเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ของ Moonlit มาแล้วเนี่ยนะครับผม Moonlit เนี่ยก็จะแบ่งเป็น point นะฮะอ่าซึ่งสูงสุดก็น่าจะได้ประมาณหก point มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็คือ point เนี่ยมันก็จะวัดจากระดับนะครับผมตามเอ่อ tier นะฮะก็คือผล common นะฮะติด Moonlit ก็จะได้หนึ่ง point นะครับผมผล uncommon ติด Moonlit ก็จะได้สอง point ผล rare นะฮะติด Moonlit ก็จะได้สาม point ประมาณนี้นะผมยาวไปถึงเอ่อ Divine เลยนะฮะซึ่ง Divine เนี่ยจะได้ประมาณหก point มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะอ่านี่แล้วก็ Mythic ห้า point นะครับผมมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ Moonlit นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูว่าผมเจอแบบไหนนะ แล้วก็ในอัปเดตนี้ก็จะมีที่เลี้ยงสัตว์มาเพิ่มนะครับนี่ตรงนี้ฮะสามารถกดที่ shop แล้วก็มาแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมกดที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะซึ่ง ระบบสัตว์เนี่ยนะฮะผมก็คือถ้าเกิดว่าเรามีสัตว์เลี้ยงนะครับที่เลเวลนะฮะที่เลเวลสัตว์เลี้ยงของเราประมาณยี่สิบนะครับผมเราก็สามารถที่จะเพิ่มสัตว์เข้าไปได้หนึ่งช่องนะฮะอ่ะเพิ่มสัตว์ก็คือเพิ่มสัตว์ลงฟาร์มของเราได้หนึ่งช่องนะครับซึ่งปกติมันจะมาประมาณสามช่องนะฮะตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดไปเราก็จะได้เพิ่มเป็นสี่ช่องนะอ่าแล้วก็นี่ครับเราสามารถอัปเกรดไปได้เรื่อยๆนะครับผมซึ่งผมก็อัปเกรดไปแล้วฮะแล้วก็ขั้นที่สองเนี่ยก็ต้องมีเวลสามสิบนะซึ่งผมก็ยังไม่มีครับแล้วก็การวิธีเพิ่มเวลสัตว์ของเรานั่นก็คือการให้อาหารเขานั่นเองนะครับถ้าเขาไม่มีอาหารเวลเวลก็จะไม่เพิ่มนะครับคุณผู้ชม ผมขออนุญาตให้ ของกินหน่อยละกันครับผมมีมดตัวหนึ่ง มดเนี่ยตัวเล็กมากครับแถมดีด้วยแต่ว่าอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นแวบๆมดอ่ะเดี๋ยวให้ไก่ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ให้ไปครับ ตรงนี้นะฮะอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาส่ง quest ให้ดูละกัน นี่ผมมีเยอะมากท่านผู้ชมฟาร์มทั้งคืน มาครับมีอยู่ประมาณน่าจะสามสิบกว่าอันอันนี้เป็นแบบเอ่อแครอทนะครับผมติด Moonlit นะฮะมันก็จะได้ประมาณหนึ่งแต้มนะเดี๋ยวเราลองมาส่งกันดู นะคุณผู้ชม ปึ๊บ กินไปนี่ฮะได้มาหนึ่งแต้มเนี่ยผมเพราะว่ามันเป็นระดับ common นะฮะอ่าเอ่อส่วนสองแต้มก็เป็นบลูเบอร์รี่นะครับผมเอ่อสองแต้มบลูเบอร์รี่ผมมีไหมเอ่ยบลูเบอร์รี่อันนี้บลูเบอร์รี่นี่ครับเป็นระดับ uncommon นะฮะมันก็จะได้สองแต้ม อ่า นี่ โอเคครับ มาถึง หก แต้มบ้างที่ผมไม่รู้ว่ามันจริงไหมครับ ผมก็คือเจ้าองุ่นนั่นเองครับ มันเป็นระดับ ดี วาย นะ ผมมาดูซิว่าระดับ ดี วาย นี่จะได้ หก แต้มไหม ผมเองก็ยังไม่เคยลอง อ่า นี่ครับ ระดับ ดี วาย ได้ หก แต้มประมาณนี้นะครับผม มา เดี๋ยวเราส่งทีเดียวซิว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมจะส่งทีเดียวไปเลยนะครับ มาดูซิว่าผมจะได้ เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามารอคืนมูลกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะดูว่า เฮ้ย มันเป็นยังไงนะครับผม รูปร่างหน้าตา แต่ว่าผมฟาร์มมาได้เยอะอยู่ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าอยากส่งทีเดียว กดอันที่สี่นะครับผม ออมูลิต ไป ฟึบ โอ้โห ได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับคุณผู้ชม ไป ไป ทะลุหลอด โอ้โห ได้มาสามอันครับ นี่ สามอันครับ อ่า <laughs> โคตรเดือด แล้วก็ได้ไอ้เจ้า เอ่อ ตุ่นปากเป็ดหรือเปล่านี่ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ได้นี่ เสาล่อมูลเนี่ย คือเสาล่อมูลเนี่ยผมลองใช้แล้ว ผม ผม ผมมีแล้วผมลองใช้แล้ว สรุปง่ายๆก็คือเราวางตรงไหนก็ได้นะครับผม ซึ่งจากการันตีเลยว่าสวนเราเนี่ยจะมี เอ่อ มูลลิตลงแน่ๆนะครับผม สักผลหนึ่งนะฮะ มันจะไม่จำกัดจุดเนี่ยผม เพราะว่าผมเคยวางไว้ตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะแบบหิวอะ หิวมูลอะ หิวมูลกาวแบบว่าเนี่ยได้หกแต้มทั้งนั้นเลย แต่ว่ามันลงมาก็จริงนะ แต่ว่ามันจะไม่ลงที่จุดเดียวนะครับผม มันจะไปกระจายที่ฟาร์มเราเนี่ยแหละนะครับผม ประมาณหกครั้งนะฮะ อ่ะ ก็คือการันตีได้แน่ๆว่าได้หกครั้งอะนะครับผม ฟาร์มเราเนี่ยสามารถวางตรงไหนก็ได้นะครับผม อ่ะ แต่ว่าผมก็ขอวางตรงนี้แล้วกัน นี่วางเลยนะครับผม แล้วก็อัปเดตนี้ก็จะมีไข่ด้วยนะครับผม เพิ่งวางไว้ นี่ฟักไว้นะครับผม นี่ฟักไว้แล้ว มา เดี๋ยวเรามาเปิดไข่กันด้วยเลย ไปครับ แรสุดนี้น่าจะเป็นเจ้าแรคคูนนะฮะ แต่ว่าไม่น่าได้หรอกนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห สองตัวติด เอาดี ถ้ามันเกลืออย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ต้องแมงปอนะ อย่างนี้ต้องแมงปอนะ อุ้ยได้มด โอเคดีอยู่ครับ ได้มดคือดีอยู่ ได้มดคือดีอยู่ครับ เพราะว่ามดเนี่ยมันจะเบิ้ลผลนะฮะ ถือว่าดี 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 ถือว่าดีเลยครับ ถือว่าดีเลย ถือว่าดีเลยครับ เพราะว่ามดเนี่ยมันเบิ้ลผลด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเก็บผลแบบ อย่างเช่นมูลิตเงี้ยแล้วมันได้เบิ้ลผลเป็นมูลิตอีก โอ้โห อย่างนี้หวานเจี๊ยบ นะฮะ อย่างนี้หวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวเรามารอคืนมูลิตมาดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะมีผลเป็นหน้าตายังไงนะฮะ แต่ว่าผมลองแล้ว มันก็ไม่มีแสงเงานะ มี มีแบบว่า F ทรง เอฟ ซี ฟุ้งนะครับ ผมบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีแสงเงาลงมา ไม่มีเลยฮะ ผมรอดูแล้ว มันไม่มีนะ เออ จังหวะนี้ ชมอีกประมาณห้าวิครับ มาจะเป็นมูลแล้ว ดูซิว่า ผลผลิตของเราเนี่ย ซึ่งผมก็ขายประมาณประมาณสิบแต้มมั้งนะครับ เมื่อกี้ นี่ขายประมาณสิบแต้มครับ ผมจะได้ซีดมาแล้ว ซีดนี่บวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ น่าติดง่ายอยู่นะ คืนนี้ผมมีเสาล่อมูลอยู่นะ เดี๋ยวดูซิว่าเสาล่อมูลมันจะล่อแบบไหนนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมใช้เนี่ยมันก็ขึ้นนะ แต่ว่ามันจะไปขึ้นกับผลอื่นนะครับผม แล้วก็จะลดไปเรื่อยๆ นี่เดี๋ยวใช้ได้หกครั้ง อ่ะ อ่านี่ไงฮะติดแล้วอันหนึ่ง ติดแล้วของผมมีติดแล้ว การันตีว่าติดแน่ๆอันหนึ่งนะครับ หกอันมาดูซิว่าผมจะได้เก็บถึงหกอันไหมหนาวเข้ามานี่มองยากเลยครับถ้ามันติดน้ำแข็งด้วยนี่มองยากเลยนะต้องมองดีๆด้วยนะครับ ตรงนี้ มันติดน้ำแข็งเนี่ยคือมองยากมากอาจจะต้องมีรื้อฟาร์มอุ้ยติดเลยครับอีกอันนึงตอนนี้เหลือสามอันเลยฮะของผม นี่ไงโหนี่ครับเรืองแสงมาเลยครับแครอท โอ้โหเรืองแสงมาเลยครับแครอทผมแครอทน่าจะติดหนึ่งนะ ติดแค่เดียวพอนะแครอทเพราะว่ามันได้แค่หนึ่งแต้มนะครับผมอยากได้แต้มเยอะๆเทพเจ้าแครอทของเรา ได้แล้วอันหนึ่ง มา มีอีกไหมครับมีอีกไหมโอ้โหแต่เรืองแสงมาก หลังที่ติดแล้วมันเรืองแสงเลยนะครับมาแล้วฮะนี่ tomato เราติดครับ อืมติดเองหรือว่าติดจากมูลอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน มาอีกแล้วครับโอ้โหห้าอันแล้ว ตรงไหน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  อุ้ยพริกพริกมีใช่ปะ ตรงนี้เหมือนเห็นอะไรสีเข้มๆนี่ครับพริกเลยเหรอ โอ้ครับเฮียให้พริกเลย รอบนี้ เรืองแสงมาเลยฮะเฮียให้พริกเลยครับหกแต้มสวยสวยสวยอย่างนี้สวยสวยหวานเจี๊ยบอันสุดท้ายติดไหมครับตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีแล้ว น่าจะเหลือประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวิครับสามสิบเจ็ดวิ มา แต่ที่รู้คือมีแน่ๆโอ้อันสุดท้ายมาแล้วครับลูกไหน โอ้คือคืนนึงก็ใช้หมดไปเลยนะครับหกอันคืนนึง นะฮะ คืนนึงนี่ใช้หมดเลยหกอัน เดี๋ยวเรารอตอนเช้ามาคุยๆทีเดียวครับดูซิว่าเราจะได้กี่อันนะครับรวมจาก เอ่อโอ้โหนี่ไง ก้อนนี้ไงนี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยก้อนนี้เลยครับ dragon fruit แสดงว่าผมต้องได้มากกว่าหกอันใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเสาเนี่ยก็ ก็เดือดอยู่เหมือนกันนะฮะโอเคเช้าเลยครับเดี๋ยวเรามาลื้อฟาร์มเราดูครับว่ามี moonlit กี่อันนะนี่คืนนึง มาแล้วครับหนึ่งอัน ญาตินะครับ เอาวางไว้เลยข้างหน้าเลยหนึ่งสิ มีตรงพริกอีกใช่ไหมนี่นี่นี่พริก โอเคครับพริก moonlit หกแต้มสวยอย่างนี้สวย พริก moonlit ครับหกแต้มนี่พริก moonlit โอ้เคลือบมาเลย มีไหมครับตรงนี้ ต้องคอยดูดีๆเลยนะครับดูดีๆแล้วก็มีแครอทนี่เห็นเห็นได้ชัดเลยแครอท แสงระวิบระวับมาเลย อู้นี่ฮะ นี่คือ skill ของมดนะครับผมบอกเลยว่ามด patch นี้ดีมากเพราะว่าผมเก็บแครอทอันนึงแต่ว่ามันได้เบิ้ลมาอีกอันนึงเลยครับดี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 ครับถ้าเกิดว่าใคร แบบเลี้ยงมดเยอะๆครับมีสิทธิ์ที่จะได้เบิ้ลเยอะมากนะครับผมได้เบิ้ลอู้นี่ไง มาแล้วขอเบิ้ลได้ไหมคนนี้คนนี้เหรอ อู้ไม่ได้เบิ้ลครับแต่ว่าได้มาอีกแล้วนี่ได้มาอีกแล้วอันหนึ่ง โอเค หกอันใช่ไหมตอนนี้เราได้มากี่อันแล้ว หนึ่งสองสามสี่สี่นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่นับไออันที่เบิ้ลด้วยก็สี่นี่ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ เบิ้ล ไม่เบิ้ลครับห้าแล้วโอเค ห้าอันรู้สึกว่ามีอีกอันนึงแครอทเหรอเนี่ย โอ้แครอทครับผมได้แครอทมา โอ้แครอทติด moonlit ไม่เบิ้ลด้วยอันนี้โอเค อืมอยากผมอยากได้มดเยอะๆเลยทางเนี้ยถ้ามีมดเยอะๆนี่ผมได้มีโอกาสที่จะมีสิทธิ์ที่จะได้เบิ้ลเยอะเลยนะครับอุ้ย นี่ไง โอ้โหผมเลยไปได้ไงครับอยู่นี่ โอ้โหคือแบบแอบๆคือแทบจะไม่เห็นครับต้องเขาโชว์ตัวมาเลย ผมเราไม่ได้ดูข้างล่างนี่หว่าเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห สองอันเลยในสำหรับแคคตัสลืมดู ได้มาสองอันเฮ้ยหรือว่าผมได้เบิ้ลเหรอเนี่ยทำไม นั่นทำไมน้ำหนักเท่ากัน โอ้ผมได้เบิ้ลเหรอเนี่ยโอ้ย สามอันเลยนี่หว่านะครับเออแล้วคิดว่าจะไม่ได้เยอะแล้วอ๋อผมลืมเก็บโซนข้างล่างนะครับตรงนี้น่าจะหมดแล้วผมน่าจะเคลียร์หมดแล้วหรือว่าอาจจะยังไม่เคลียร์ นี่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าที่ผมได้มาครับตอนนี้ผมได้มาเออผมได้เบิ้ลมาสองอันใช่ไหมก็คือแครอทเบิ้ลแล้วก็แคคตัสเบิ้ล เท่ากับว่าหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดผลนะครับที่ผมได้มาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่นับเบิ้ลเนี่ยแต่ว่าถ้านับเบิ้ลด้วยนี่ก็รวมเป็นสิบผลเลยครับที่ผมได้มาในคืนนี้ นะฮะบอกเลยว่ามีมดไว้ในฟาร์มก็ดีเหมือนกันนะครับเผื่อแบบได้เบิ้ลแบบนี้ นะเบิ้ลเท่ากันนี่อันนี้ก็เบิ้ลเหมือนกัน มาเดี๋ยวมาส่งกันเลยครับว่าได้กี่แต้มสำหรับคืนเมื่อกี้นี้ ไป สามสิบเจ็ดแต้มครับคุณผู้ชมไปครับโอ้โหได้ไข่ได้โอ้โหเหลืออีกสามแต้มได้เสา เหลืออีกสามแต้มได้เสามูล โอ้เดือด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  ได้ไข่อีกสองใบครับคุณผู้ชม ไปวางด้วยกันเลยครับรอบนี้ต้องมีแหละ สามชั่วโมงครับโอ้โหยังเดือด วางใบหนึ่งโอเค ซีนนี้เปิดเลยปึ๊บ อุ้ย อ๋อ moonflower สวยครับได้ต้น moonflower ระดับเท่าไหร่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับไปเอาไปปลูกเลยได้อันใหม่มาก็ต้องรีบปลูกแบบนี้แหละนะครับอืม ปลูกดูซิขอแบบเป็นต้นที่ไม่ใช่เป็นต้นเดี่ยวครับ อ๋อนี่โอเคดีครับถ้าต้นอย่างนี้คือมีผลผลิต เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว moonflower เป็นเป็นต้น moon ที่เป็นดอกไม้เหรอ อืมดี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 โอเคครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผมใครที่กำลังสงสัยอยู่พี่ปัญหายังไงนะครับประมาณนี้นะครับก็คือต้องรื้อฟาร์มดูนะครับมันอาจจะแบบไปมันอาจจะไปเกิดอยู่ที่ผลไหนสักผลหนึ่งนะครับอืมไปฮะคุณผู้ชมเอาคลิปนี้บุยครับ